เสียงปืนสามนัดดังขึ้นกลางป่า ทุกคนหยุดนิ่งไม่มีใครกล้าขยับนอกจากเขาชายที่โดนกระสุนอัดจนร่างกระเด็น แต่เนื้อตัวไม่มีบาดแผลอะไรเลย มีเพียงเสื้อผ้าที่ขาดลุ่งลิ่ง สิ่งที่เขาพกไว้ไม่ใช่เกราะกันกระสุน ไม่ใช่เวทมนต์จากภาพยนตร์ แต่มันคือตะกรุดพิสมรเครื่องรางของขลังสมัยโบราณจากยุคที่คนยังเชื่อในพลังแห่งศรัทธาเล่ากันว่าตะกรุดพิสมรนั้นต้องผ่านพิธีกรรมลับเฉพาะผู้สร้างต้องถือศีลภาวนาในป่า บางตำราก็บอกว่าต้องเจิมด้วยอักขระลมหายใจสุดท้ายของพระอาจารย์ผู้มรณภาพ ฟังดูอาจจะเหมือนนิยาย แต่มันคือเรื่องจริง ในปีพุทธศักราช 2514 ที่จังหวัดปราจีนบุรี มีชายผู้หนึ่งโดนยิงด้วยปืนลูกซอง อัดเข้าจังๆในระยะประชิด ลูกกระสุนกระจายทั่วตัวแต่กลับไม่เข้า เสื้อผ้าขาดลุงลิงแต่หนังไม่ระคายเคือง หมอที่ตรวจถึงกับบอกว่านี่ไม่ใช่แค่โชค แต่เหมือนมีบางอย่างคุ้มกันอยู่จริงๆ ขึ้นชื่อเรื่องคงกระพันแคล้วคลาดเมตตามหานิยมทำจากแผ่นโลหะศักดิ์สิทธิ์ลงอักขระโดยพระเกจิผู้มีวิชาหุ้มด้วยสายสิญจน์หรือด้ายแดง ถ้าเป็นตะกรุดของแท้จะมีพลังเย็นวูบวาบจับแล้วสามารถรู้สึกได้ทันที ปัจจุบันตะกรุดพิสมรกลายเป็นของหายาก มีผู้คนที่เช่าหากันด้วยราคาหลักหมื่นหรือหลักแสน นี่ไม่ใช่ความเชื่อ แต่มันคือความหวังของผู้คนที่ใช้ชีวิตท่ามกลางอันตราย เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน บางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจจะเป็นเกราะที่ป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระน่ารู้ใหม่ๆ และขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป